สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพาพี่น้องมาเบิ่งควายครับผมเนี่ยควายบ้านกอกแก้วนี่ครับ เพิ่นมาปล่อยไว้ คู่น้องเป็ดนี่พี่น้องนี่ปูนเจ้าของเรา อาแล้วน้องมาใส่ใส่มองบ่
มามาไปโตลมหนาว
โอ้ เอา มื้อนี้ลมพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งเลย อากาศหนาวมาแล้วครับผมนะลมหนาวมาเยือนแล้ว คุณ ซุ่มพนมาแต่เบิ่งน้ำแกงเอานะ อากาศครึมๆเนาะเมฆมีเมฆเป็นส่วนมากปกคลุมไปทั่ว อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่นี่อ่า ลังเทียกระแดดอยู่ แต่เมื่อนี้อากาศครึมๆครับ หนาวนะพี่น้อง โอ้น เพิ่นก็สิปล่อยที่พี่น้องนี่เพิ่นเอามาปล่อย เพราะว่าน้ำมันท่วมพื้นที่ปล่อย หมดครับผมนี่นะท่วมหมดแล้วพี่น้องนี่ ก็เลยเอามาปล่อยไว้ข้างโน่นนี่ครับผมนี่นี่ปลายุค่า มอง น้องแป้นนี่ครับผมเนาะ เพราะว่าพื้นที่ ปล่อยโล่งนั่นน้ำท่วมเบิดพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นงานหน้าเบิดครับผมนี่มานี่ก็น้ำก็ท่วมเบิดแล้วนี่ นี่ เหลือแต่มองนี้ครับผมนี่คู่น้องแป้นนี่เนาะ แล้วก็โน่นไทยเนี่ยโน่นไทยน้ำก็อ้อมไปเบิดเข้าบ่ได้ครับ อ่า ช่วงน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าลำบากพอสมควรครับ อ่าถือว่าลำบากอยู่สำหรับอ่าผู้ที่ เลี้ยงควายเป็นอาชีพครับเพิ่นเลี้ยงหลายพี่น้องนี่คอกหนึงนั่น ยี่สิบสามสิบถึงห้าสิบตัวครับผมนะ นะเป็นหมู่บ้านเดียวครับที่ยังยึดอาชีพ ยึดอาชีพเลี้ยงควายนะเป็นอาชีพหลักครับผมเนาะเพิ่นที่เลี้ยงบ่แม่นน้อยๆพี่น้องอ่ะ ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านกอกแก้วนี่มีหลายเจ้าครับผมนะ หลายเจ้าเจ้าที่หลายที่สุดตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบตัวนะครับเนาะนอกนั้นก็สามสิบ อ่ายี่สิบกว่าที่ครับผม ควายน้อยกำลังเล็มหญ้า อยู่ริมทางพี่น้องนะอ่า เป็นตาฮักป่ะพี่น้อง นั่น อ่านั่น น่ารักมาก นี่ครับหมูมันนี่ หมูมันอยู่ทางนี้ นั่น ทางนี้กับน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ลงมาได้มีแต่น้ำเลยครับผมนะ นี่ละมองพื้นที่เพิ่นปล่อยเลี้ยงกัน เลาะทางเลยพี่น้องเนี่ย คุณแล้วครับรอจนกว่าน้ำสิแห้ง น้ำแห้งก็บ่มีหญ้าดอกพี่น้องเพราะว่าน้ำมัน ท่วมเนาะ หญ้าก็เน่าหมดครับผมนะ ก็ปล่อยไว้ซื่อๆบ่มีหม่องเลี้ยงคือเก่าแล้วครับ นะ อาศัยเฟี้ยงแน่ตอนเย็นกลับไปเพิ่นก็สิเอาเฟี้ยง ครับอ่าเอาเฟี้ยงมาให้ ให้มันกินร่องท้องอีกพี่น้องนะ พูน เพิ่นมาแต่เล่นน้ำนี่พี่น้องนะมาเบิ่งน้ำ อ๋อ นี่ถือว่าหลายดีพี่น้องนี่ ควายครับผมควายไทย อ่านปูนพี่น้องมือที่ละ ปูนครับ มีแต่ตัวงามๆนี่ตัวเถิกได้นี่สองตัวเลยงามเลยครับผมเนี่ย อ่านไอ้หนูเป็นไง อ่าน เล่มหญ้า โอ้นี่ตัวนี้นี่น่ารักมากนี่โอ้ตัวนี้สวยมากเลยนี่ จับได้ไหม โอ้ยมันซน <laughs> มันตัวใหญ่มากครับผมนี่ไม่กล้าเข้าใกล้มันนี่ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้น้องมัน น้องมันนี่จับได้อยู่ เฮ้ยจับหน่อย <laughs> หันหันมาแล้วอืม หนูจับหน่อยดิอ่าจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย เออมันอาบน้ำอาบน้ำ ตัวสะอาดดีครับผมนี่ดูดิ โอ้มีแต่ตัวสะอาดสะอาดเลยเนาะ นี่มีแต่ตัวอ้วนเลยครับพูน เจ้าของคนเจ้าบุญไม่น้อง เยอะเลยครับผม ฝูงควาย นี่ครับแต่ละมือเพิ่นก็มาปล่อยนี่แหละพี่น้องนี่ คุณครับบ้านอยู่พูนพี่น้องคุณบ้านเพิ่นพูน ที่มองเห็นต้นไม้นะครับผมนะนั่นนะหมู่บ้านกอกแก้ว อ่าตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม เพิ่นก็สิปล่อยเดินอ้อมน้ำเลาะน้ำมามันนี่พี่น้องนี่ เลาะน้ำเลาะโน่นมาเรื่อยๆครับผมนี่ จากบ้านมาฮอดนี่ก็ประมาณ ประมาณสี่กิโลพี่น้องอ่ะ กะด้วยสายตา ครับปูนปูน เยอะเลยครับผม ฝูงควาย อืม เมื่อนี้ลมแห้งครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนี่ เบิ้งคลื่นมันตีดีนะครับผมนะ <coughs> นะครับ ลมแห้งครับ อ่า เรือเล็กห้ามออกจากฝั่งเลยล่ะครับบนพูน <laughs> นะ พยากรณ์อากาศ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควาย ควายไทยนะครับ คันฮ้อนก็ลงไปอาบน้ำได้เลยสบายสบายครับผมนะ แต่ว่าน้ำแถวนี้อยากลึกแน่พี่น้องเนี่ยอ่ะ ลึกครับผม เดี๋ยวประมาณสักบ่ายสามนี่เพิ่นก็เสียวต้อนเขาคอกครับผม อ่ะ <laughs> หยอก เพิ่นก็สิเลี้ยมหญ้าทางทางมันนี่แหละครับผมแล้วก็ กินใบไม้ใบไรแน่นะครับเนาะ เพราะว่าพื้นที่ปล่อยก็บ่มีแล้วครับเหลืออยู่แค่นี้ดีพี่น้องนี่เหลืออยู่โน่นไทยแล้วก็อยู่คู่หนองแปนหนองบัวครับผมนะ ต้องรอจนกว่าจะเกี่ยวเข้าออกครับ นะก็เพิ่นก็สิเอาไปปล่อย อยู่ทางโน่นครับผมทางที่น้ำบ่ท่วมนะครับนะ ส่วนทางทงนี่น้ำท่วมมาแล้วนี่ หญ้าบ่มีแล้วครับ พวกต้นเขาพวกหญ้านี่เปื่อยไปแล้วครับผมถึงแม้ว่าน้ำแห้งลงก็บ่มีหญ้าหรอกพี่น้องนะ เพราะว่ามัน เน่าหมดแล้ว นะ นี่ อ่ะท้ายคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สงค์ ชำนาญครับผมขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ